ครับก็พิธี สมโภชพุทธาเทวาภิเษกพระกิ่งพระชัยวัฒน์เทพวิทยาคมนะฮะ ครับก็ภายในพระอุโบสถวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับบางท่านก็อยากจะดูรูปพระกิ่งว่าพระกิ่งพระชัยวัฒน์เทพวิทยาคมเนี่ยมีความสวยสดงดงามมีความถูกตามพุทธศิลป์มากน้อยขนาดไหนนะเราจะให้ทุกท่านไปดูนะฮะเป็นเนื้อทองคำพระกิ่ง ครับแล้วก็พระชัยวัฒน์เทพวิทยาคมนะฮะครับพระทุกองค์มีหมายเลขมีโค้ดกำกับนะฮะท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามแล้วพระทุกองค์ก็จะอยู่ในกล่องไม้อย่างดีนะฮะครับเนื้อหมดแล้วครับทองคำ999 ชุดนี่คือเนื้อนวโลหะนะฮะครับก็มีพระกิ่งพระชัยวัฒน์การสร้าง 9,999 ชุดขณะนี้ปัจจุบันเหลือไม่เยอะแล้วนะฮะครับก็โทรศัพท์ไปสอบถามได้หรืออาจจะหมดแล้วก็ได้นะฮะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปสู่พิธีครับสมโภชพุทธาเทวาภิเษกพระกิ่งพระชัยวัฒน์เทพวิทยาคมนะฮะภายในพระอุโบสถวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับเรียนเชิญทุกท่านเลยครับ ครับหลังจากครูบาริชาติวัดแสงแก้วโพธิญาณได้นั่งปกอธิษฐานจิตเสร็จแล้วนะฮะท่านก็ได้เดินทางออกมาด้านนอกก็มาประพรมน้ำพุทธมนต์กับญาติโยมและกับศิษยานุศิษย์นะฮะครับก็ครูบาริชาติวัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงรายท่านเป็นพระเป็นครูบาสืบสานตำนานครูบาแห่งล้านนานะฮะครับก็จะมีศิษยานุศิษย์และผู้ติดตามจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นมาเลสิงคโปร์ไต้หวันญี่ปุ่นหรือเกาหลีนะฮะเดินทางตามขึ้นมาเยอะนะฮะนี่ก็ท่านประพรมให้กับนะเทพีสงกรานต์2เวทีจากเวทีวิสุกษัตริย์และเวทีพระประแดงนะฮะครับก็ เดินทางมาร่วมพิธีเสาห้ามหามงคลนำโดยคุณวิชัยวราพลนายกสมาคมช่างภาพหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนะฮะแล้วก็จะมีดารานักร้องแล้วก็ศิลปินต่างๆนะฮะที่มาร่วมพิธีในวันนั้นต้องใช้คำว่าเยอะมากๆมวลมหาประชาชนศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อคูณนี่จะมีทุกอาชีพทุกสาขานะฮะครับนี่ครับครูบาเดชาท่านก็จะสืบสานตำนานแห่งครูบาแห่งล้านนาท่านก็จะอำนวยอวยชัยให้กับญาติโยมและก็ศิษยานุศิษย์ให้มีความมั่งคั่งให้มีความเจริญนะฮะในพิธี เสาห้าก็คือพิธีสมโภชพุทธาเทวาภิเษกนะฮะครับก็เป็นพิธีที่เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะฮะบางท่านเข้ามาพิธีแล้วครับก็จะมีสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บมารุมเร้าเบียดเบียนพอมาเข้าพิธีแล้วเดินเหินสะดวกสบายเลยนะฮะครับนี่คือเรื่องราวของนี่ครับนางเทพีสงกรานต์วิสุกษัตริย์แล้วก็เป็นเทพีสงกรานต์ จากพระประแดง2เวทีนะฮะครับครูบาริชาติก็ปะผมน้ำพระมนต์อำนวยอวยชัยให้เป็นนางสาวไทยให้เป็นนางงามจักรวาลก็จะมีถ่ายรูปภาพพร้อมนะกับนายกสมาคมช่างภาพหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยก็คือคุณวิชัยวราพลนะผู้ที่นำดารานักร้องนักแสดงแล้วทางวัดแม่ไร่ต้องกราบขอบพระคุณครับสื่อมวลชนทุกแขนงนะฮะไม่ว่าจะเป็นทีวี ช่อง 5 ช่อง 3 ช่อง 9 หนังสือพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นคมชัดลึกข่าวสดไทยรัฐเดลินิวส์บ้านเมืองหรือบางกอกทูเดย์นะฮะครับวันนั้นก็ไปร่วมในงานเยอะมากๆนี่คือพิธีภายในวัดบ้านไร่ครับก็เป็นพิธีฝังตอกตะกรุดนะฮะกับก็จะมีศิษยานุศิษย์เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศมาให้หลวงพ่อคูณอธิษฐานจิตตะกรุดแล้วก็ตอกฝังที่แขนนะฮะมีความเชื่อกันว่าตอกฝังแล้วครับความคงทนความอยู่ยงคงกระพันก็จะเจริญรุ่งเรืองนี่คือพระอาทิตย์ทรงกฎนะเรื่องราวปาฏิหาริย์ต่างๆของวัดบ้านไร่ในพิธีสมโภชพุทธาเทวาภิเษกพระกิ่งพระชัยวัฒน์เทพวิทยาคมนะฮะเมื่อวันเสาร์5วันที่ 23 เบอร์โทรศัพท์เราขึ้นหน้าจอท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะครับเราจะย้อนไปถึงวันที่ 17 เดือนกุมภาพันธ์นะฮะถือว่าเป็นฤกษ์ดีเป็นมหัทโนฤกษ์ราชาฤกษ์เทวีฤกษ์นะฮะทางหลวงพ่อคูณบริสุทธโธก็ได้มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีไพโรจน์สุวรรณชวีเนี่ยได้ประกอบพิธีเททองหล่อพระกิ่งพระชัยวัฒน์เทพวิทยาคมณมณฑลพิธีที่วัดบ้านไร่นี่ครับก็พิธี ที่จะมีศิษยานุศิษย์นะฮะ ได้เดินทางมาร่วมในพิธีที่เยอะมากเลยนะฮะครับก็นี่คือพิธีบวงสรวงโดยร้อยตรีหญิงระนองรัตน์สุวรรณชวีเนี่ยได้ประกอบพิธีอัญเชิญทวยเทพเทวดาลงมาสู่ที่มณฑลพิธีแล้วก็ประกอบพิธีบวงสรวงนะเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ในพิธีเททองหล่อแล้วก็นี่ พ่อใหญ่ก็คือวัดสุทธจินดาครับถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ก็เกิดพระอาทิตย์ทรงกฎเกิดดินฟ้าอากาศเนี่ยฮะครับอำนวยอวยชัยบ่งบอกว่าผู้ที่ได้บูชาพระกิ่งชุดนี้นะฮะจะมีความร่มเย็นเป็นสุขมีความสุขมีความสบายนะฮะก็ท่านเห็นไหมครับบนท้องฟ้าก็เกิดมหัศจรรย์ก็เกิดแสงเกิดเมฆมาบังพระอาทิตย์นะฮะในขณะที่ได้ประกอบพิธีจุดเทียนชัยแล้วหลวงพ่อคูณได้ลงมาเป็นประธานเททองหล่อพระกิ่งนะฮะนี่คือเรื่องของความมหัศจรรย์เรื่องความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะฮะครับก็การประกอบพิธีจุดเทียนชัยครับก็นี่คือ อาจารย์ขันชัยบุญปานและว่าที่ร้อยตรีไพโรจน์สุวรรณชวีก็ได้จุดเทียนนวหรคุณและเทียนวิปัสสีนะเป็นประเพณีตามตำรับตำราพิชัยสงครามว่าผู้ใดได้จุดผู้นั้นก็จะเป็นผู้ที่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บจะเป็นใหญ่เป็นโตนี่ครับหลวงพ่อคูณบริสุทธโธนะฮะครับก็ได้ลงมาเป็นประธานเททองได้ลงมาเป็นประธานเททองหล่อพระกิ่งนะเดี๋ยวเราไปดูหลวงพ่อคูณนะฮะครับหลวงพ่อคูณได้ลงมาเป็นประธานเททองหล่อพระกิ่งพระชัยวัฒน์เทพวิทยาคมนะฮะครับก็มีศิษยานุศิษย์ก็นำเอาแผ่นยันแผ่นจานโลหะธาตุที่เป็นมงคลครับก็ได้ใส่ในเบ้าแล้วหลวงพ่อคูณก็ได้เป็นประธานก็จะมีคุณไพโรจน์สุวรรณชวีนะฮะครับเสร็จแล้วก็จะปะพรมน้ำพุทธมนต์กับผู้ที่มาร่วมในงานวันนั้นนะฮะครับก็จะมีพระเกจิอาจารย์พระคณาจารย์เป็นร้อยๆมาเจริญพุทธมนต์นะนี่คือศิษยานุศิษย์นะ ครับมาร่วมพิธีในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะฮะในพิธีเททองหล่อนี่ครับก็มวลมหาประชาชนต้องใช้คำว่าเยอะมากๆนะฮะเข้ามาร่วมในพิธีนะนี่คือพิธี วันที่ 17 ที่ผ่านมาพิธีเททองหล่อพระกิ่งพระชัยวัฒน์เทพวิทยาคมนะฮะณมณฑลพิธีที่วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานี่ครับหลวงพ่อคูณเสร็จจากพิธีก็ได้กลับนะฮะนี่คือว่าที่ร้อยตรีพระโรจน์สุวรรณชวีแล้วก็จะมีคุณสุวัฒน์ ลิตพัลลภนะฮะแล้วก็ยังมีมวลมหาประชาชนที่มาร่วมพิธีในวันที่ 17 ครับก็ต้องใช้คำว่าเป็นหมื่นๆนะฮะเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่นะฮะครับก็เราไว้ให้ดูหลังจากเททองเสร็จแล้วก็จะมีทุบเบ้านะฮะครับนี่คือพระกิ่ง เทพวิทยาคมเป็นเนื้อทองคำนะฮะทุบเสร็จแล้วในวันนั้นเลยนะก็ได้มาโชว์ให้กับ อะไรว่ามวลมหาประชาชนได้ดูนะนี่คือเรื่องของความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์เรื่องของมหัศจรรย์นะฮะครับเรื่องของพระอาทิตย์ทรงกฎนะฮะครับพระกิ่งพระเทพวิทยาคมนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านบูชาได้ที่วัดบ้านไร่นะฮะเงินรายได้ทั้งหมดก็ร่วมกันสร้างศาลากลางน้ำสร้าง หอปฏิบัติธรรมแล้วก็สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมกลางน้ำซึ่งถือว่าใหญ่สุดในเอเชียตอนนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างทั้งวันทั้งคืนอยู่นะฮะที่มณฑลพิธีที่วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาตอนนี้เราจะพาทุกท่านเข้าไปชมภาพพิธีวันที่ 23 เดือนเมษายนเป็นเสาร์ 5 เดือน 5 นะฮะครับทางหลวงพ่อคูณได้มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีพระโรจน์สุวรรณชวีได้จัดพิธีสมโภชพุทธาเทวาภิเษกนี่ครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับก็ภายในพระอุโบสถวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาท่านก็ได้เป็นประธานจุดเทียนชัยนะฮะครับก็มี ศิษยานุศิษย์ครับไม่ว่าจะเป็นคุณสุวัฒน์ วิตพัลลภอาจารย์ขันชัยบุญปานหรือร้อยตรีหญิงระนองรักสุวรรณชวีนะฮะแล้วก็ศิษยานุศิษย์อีกหลากหลายนะฮะต่างสาขาต่างอาชีพนี่คืออาจารย์ขันชัยบุญปานนะฮะครับประธานกรรมการบริษัทมติชนและในเครือนะฮะครับนี่ครับหลวงพ่อคูณก็ได้เป็นประธานจุดเทียนชัย ครับก็จะมีพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ได้นั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะครับก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่และศิษยานุศิษย์อีกเป็นจำนวนมากนะฮะนี่คือภายในมณฑลพิธีครับวัดบ้านไร่ ในพระอุโบสถที่จัดพิธีสมโภชพุทธาเทวาภิเษกนะฮะครับพระกิ่งพระชัยวัดเทพวิทยาคมนะฮะก็จะมีพระ สวดคาถามหาพุทธาภิเษกครับก็จากวัดสุทัศน์เจ้าตำรับเจ้าตำนานของการสร้างพระกิ่งนะฮะได้มา ประกอบพิธีภายในพระอุโบสถของวัดบ้านไร่และการขึงสายสิญจน์การเดินสายสิญจน์นะฮะเขาเรียกว่าพิธีจักรพรรดิตาธิราชครับขึงยันตีนสิงเหนะฮะต้องคนมีวิชาอาคมต้องคนมีความรู้การขึงการแต่ละเส้นนะฮะจะมีเกจิอาจารย์ต้องว่าคาถากำกับนะฮะครับการผูกการอะไรนี้ตามตำรับตำราพิชัยสงครามนะเขาเรียกว่าจักรพรรดิตาธิราชขึงสายสิญจน์เขาเรียกว่ายันตีนสิงเหนะวัตถุทัศน์สืบสานตำนานมาจากสมเด็จพระพันรัตน์วัดปากแก้วอาจารย์ในสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ได้มาประกอบพิธีขึงสายสิญจน์ประกอบพิธีจัดเขาเรียกว่าภายใน ก็เรียกจัดราชวัตรธงภายในพระอุโบสถของวัดบ้านไร่การประกอบพิธีสมโภชพุทธาเทวาภิเษกพระกิ่งพระชัยวัฒน์ ขับเทพวิทยาคมนะทั้งเนื้อทองคำและเนื้อนวโลหะนะฮะนี่พระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลวงพ่อนิยมวัดแจ้งนอกนะฮะเป็นเกจิอาจารย์จากวัดระฆังเมื่อปีพ.ศ. 2496 ตอนนี้ท่านก็มาเป็นเจ้าวาดอยู่วัดแจ้งนอกอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะฮะ ครับก็เป็นเกจิอาจารย์ที่สืบสานตำนานของ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีก็คือพระคาถาชินบัญชรนี่คือครูบาริชาติสืบสานตำนานครูบาแห่งร้านนานะฮะวัดแสงแก้วโพธิญาณอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายครับท่านก็มานั่งปกอธิษฐานจิตครับก็นี่คือหลวงพ่อนวลพระเทพสิมาภรณ์ครับเจ้าวาดวัดบึงพระอารามหลวงนะสืบสานตำนานครับของพระเกจิอาจารย์แห่งจังหวัดนครราชสีมาก็เป็นพระเถราจารย์เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะฮะท่านก็ให้ความเมตตามานั่งปกอธิษฐานจิตครับในมณฑลพิธีภายในพระอุโบสถนะฮะนี่คือภาพพิธีนะฮะภายในพระอุโบสถซึ่งทางว่าที่ร้อยตรีไพโรจน์สุวรรณชวีได้นำเอาพระกิ่งทองคำและนวโลหะที่ได้ทำพิธีได้เททองหล่อเสร็จได้แต่งเสร็จและต่อโค้ดได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะให้มาจัดวางกลางพิธีเพื่อให้มวลมหาประชาชนได้ดูว่าพระทั้งหมดได้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่าน ท่านที่ยังไม่ได้บูชาหรือท่านที่โทรศัพท์ไปสอบถามแล้วนะฮะหรือมีบางรายการที่เหลืออยู่เราจะให้ไปดูพระกิ่ง พระชัยวัฒน์เทพวิทยาคมนะฮะพระรูปร่างพุทธศิลป์เป็นยังไงเนื้อทองคำนะฮะครับจำนวนการสร้าง 999 ชุดนะฮะพระทุกองค์มีหมายเลขมีเบอร์นะฮะบรรจุอยู่ในกล่องไม้อย่างดีนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านโทรศัพท์ไปสอบถามไปเลยที่เบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะฮะครับเป็นเบอร์ของวัดบ้านไร่เราไปดูครับพระกิ่งพระชัยวัฒน์ทองคำเทพวิทยาคมนะฮะครับก็ขณะนี้ปัจจุบันได้หมดเรียบร้อยแล้วนะฮะครับก็พระทุกองค์ก็จะมีหมายเลขแล้วก็จะมีโค้ดแล้วก็บรรจุในกล่องไม้อย่างดีนะฮะครับก็แล้วก็จะมีเนื้อนวโลหะเนื้อนวโลหะก็คือพระกิ่งพระชัยวัฒน์นี่จำนวนการสร้าง 9,999 ชุดนะฮะครับพระทุกองค์มีหมายเลขครับแล้วก็มีโค้ดบรรจุในกล่องไม้อย่างดีครับช่วงนี้ก็ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ